ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 25 ตุลาคม พศ 2564 นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ เข้างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับ ก็มาเต็มๆเลยนะครับ 1715 นะครับ ทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เด่น1รูด1นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับรูดไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ 1 ก็จะเจาะ 3 คู่นะครับ ก็จะมี 2 1 3 1 7 1 นะครับสำหรับชุด 2 ตัว 3 ตัว